รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมปรมีแสวงรุตนะครับกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยปีที่ 3 กันอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงปลาแล้วหลายคนก็คงจะต้องนึกถึงอาหารซึ่งเต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่สูงนะครับท่านที่นิยมบริโภคปลาน้ำจืดคงจะรู้จักปลาหลดกันเป็นอย่างดีครับนี่คือปลาที่อยู่ในท้องถิ่นของภาคอีสานนะครับซึ่งในอดีตนั้นมีอยู่ทั่วไปแต่ในปัจจุบันนี้ด้วยความเสื่อมโทรมของสภาพแวดล้อมทำให้จำนวนของปลาหลดนั้นลดลงในขณะที่ความต้องการของตลาดสูงมากขึ้นครับเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาที่ว่านี้นะครับเครือข่ายคลินิกเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นั้นจึงได้มีการถ่ายทอดเทคนิคนะครับการเพาะพันธุ์การอนุบาลและการเพาะเลี้ยงปลาหลดในระบบบ่อให้กับเกษตรกรเรื่องราวจะน่าสนใจขนาดไหนติดตามชมกันได้ในช่วงนี้ครับ
ช่วงสายฮิต ด้วยเล็งเห็นมูลค่าทางการตลาดของปลาหลดเป็นที่ต้องการของตลาด ราคาสูง และเป็นปลาที่ไม่มีคู่แข่ง สาขาวิชาประมง คณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์จึงศึกษาชีววิทยาการเพาะพันธุ์ การอนุบาล และการเลี้ยงปลาหลดในระบบบ่ออย่างครบวงจร เพื่อถ่ายทอดให้กับเกษตรกรที่สนใจนำไปต่อยอด เพื่อขยายพันธุ์และเพาะเลี้ยงในเชิงธุรกิจ
คุณผู้ชมคะหลักการเลี้ยงปลาหลดที่สำคัญนะคะนั่นก็คือการเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาที่ดีค่ะรวมถึงการอนุบาลลูกพันธุ์ปลาหลดนะคะถ้าทำถูกต้องตามหลักวิชาการที่อาจารย์แนะนำแล้วเราก็จะได้ลูกพันธุ์ปลาที่แข็งแรงพร้อมที่จะปล่อยลงบ่อค่ะ
พ่อแม่พันธุ์ปลาหลดที่ได้จากธรรมชาติจะต้องมีความสมบูรณ์ พร้อมที่จะผสมพันธุ์ คือเป็นตัวเต็มวัย เพศเมียต้องลำตัวอ้วนป้อม โตกว่าตัวผู้ มีลักษณะเพศที่พร้อมจะผสมพันธุ์ เมื่อได้พ่อแม่พันธุ์ที่เหมาะสม จะต้องฉีดฮอร์โมนเพื่อกระตุ้นการวางไข่
ในการเลี้ยงปลาหลดเราต้องมีวิธีการเลือกดูเพศก่อนการเพาะเลี้ยงด้วยใช่ไหมคะ
วิธีที่สังเกตเพื่อให้ชัดเจนที่สุดก็คือสังเกตติ่งเพศนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในตัวเมียนะคะปลาตัวเมียจะมีติ่งเพศแต่ว่าติ่งเพศจะเล็กมากนะคะเป็นเล็กกว่าเม็ดสาคูเล็กๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นสีชมพูนะคะในช่วงฤดูการเพาะพันธุ์ส่วนปลาเพศผู้จะไม่มีติ่งเพศนะคะตำแหน่งเดียวกันเนี่ยปลาเพศผู้ก็จะเรียบไปเลยนะคะ
ค่ะ ปลาหลดที่เราเลือกมาค่ะที่จะมาผสมพันธุ์หรือว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเราต้องเลือกช่วงอายุที่เท่าไหร่คะ
จริงๆวิธีการง่ายๆนะคะก็คือถ้าสมมติถึงฤดูการเพาะพันธุ์ในช่วงเดือนพฤษภาถึงสิงหานะคะ
ค่ะ
ถ้าปลาหลดที่มี ติ่งเพศสีชมพูก็แสดงว่าเขามีความพร้อมแล้วค่ะก็
พอเราได้ส่วนของปลาพ่อแม่พันธุ์พร้อมที่จะ เพาะแล้วค่ะ
ต้องมีการ ฉีดฮอร์โมนกระตุ้นค่ะ
ค่ะ
ต้องฉีดฮอร์โมนซึ่งฮอร์โมนที่ใช้ก็จะเป็นฮอร์โมนที่ใช้เพาะพันธุ์ปลาทั่วๆไปนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีฮอร์โมนอยู่2ตัวนะคะก็คือตัวซูปิแฟก นะคะอันนี้จะเป็นฮอร์โมนน้ำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเป็นยาเสริมฤทธิ์นะคะก็คือโมทิเลียม
ค่ะ
อันนี้จะเป็นยาเม็ดนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะพันธุ์ก็จะมีครกบดยานะคะแล้วก็มีเข็มฉีดยา
ค่ะ
มีเข็มฉีดยาที่ใช้ฉีด เข็มฉีดยานี้ก็จะเป็นเข็มขนาด1 ซีซีนะคะ
ค่ะ
เริ่มขั้นต้นก็คือต้องบดยาก่อน
ค่ะ
ค่ะ
อย่างความรู้ตรงนี้อาจารย์ได้ถ่ายทอดให้กับ เกษตรกรที่เข้ามารับการอบรมด้วยไหมคะ
ค่ะถ่ายทอดทุกขั้นตอนเลยค่ะเพื่อที่จะให้เกษตรกรสามารถที่จะนำไปเพาะพันธุ์ได้เองแล้วก็เลี้ยงได้ค่ะ
ค่ะ ในการเพาะพันธุ์แต่ละครั้งเราต้องใช้ฮอร์โมนเยอะน้อยแค่ไหนคะ
ก็ถ้าเป็นฮอร์โมนซูเปอร์แฟกนะคะสำหรับเพศเมียเนี่ยจะใช้ความเข้มข้น 45 ไมโครกรัมต่อกิโลกรัมค่ะ
ค่ะ
เสริมด้วยยาเสริมฤทธิ์ก็คือโมทิเลียมเนี่ย10 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมเช่นเดียวกัน
อันนี้ต่อพ่อแม่พันธุ์กี่ตัวคะ
ต่อแม่พันธุ์1กิโลค่ะแต่สำหรับพ่อพันธุ์นี้ความเข้มข้นของซูเปอร์แฟกจะลดลงประมาณครึ่งหนึ่งก็คือจะเหลือประมาณ
ค่ะ
20 ไมโครกรัมแต่ยาเสริมฤทธิ์นี่ยังใช้ในปริมาณที่เท่ากัน
ก็คือเท่ากับวันนี้เราฉีดฮอร์โมนวันรุ่งขึ้นเราก็
ค่ะ
มองเห็นไข่ได้เลย
ค่ะแล้วก็นับข้ามไปวันถัดไปตอนเย็นก็จะเห็นลูกปลาฟักเป็นตัวก็คือระยะการฟักเนี่ยจะประมาณ 30 ถึง 40 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของน้ำค่ะ
ค่ะงั้นเรามาเริ่มฉีดฮอร์โมน อาจารย์คะเราต้องฉีดตัวผู้หรือตัวเมียก่อนหรือยังไงก็ได้คะ
คือเราจะฉีดตัวเมียก่อนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ตามด้วยการฉีดตัวผู้นะคะ
ค่ะและในการฉีดฮอร์โมนที่ปลาหลดค่ะเราต้องเลือกตำแหน่ง ตรงไหนในการฉีดลงไปคะ
เราจะฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะคะ ตำแหน่งก็คือเหนือเส้นข้างตัวแล้วก็ใต้จากครีบหลังลงมานะคะแต่ระวังอย่าให้โดนเกล็ดนะคะเพราะปลาหลดเป็นปลาที่มีเกล็ด
ค่ะ
นะคะก็จะเข้าไปในตำแหน่งนี้ นะคะ
ใช้ปริมาณ
ปริมาณน้ำยาที่ฉีดเข้าตัวปลานะคะประมาณ 0.1 ซีซีนะคะ
ค่ะ นี่ก็คือถือว่าเสร็จเรียบร้อยในตัวเมีย
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็นำไปปล่อยลงในบ่อเพาะพันธุ์นะคะปล่อยรวมกัน
ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงตัวผู้ตัวผู้นี้คือจุดที่เราฉีดนี่คือตำแหน่งเดียวกันไหมคะ
ตำแหน่งเดียวกันค่ะแต่ว่าความเข้มข้นของน้ำยาเนี่ยเราจะให้ความเข้มข้นน้อยกว่านะคะซูปิแฟกจะประมาณแค่ 20 ไมโครกรัมต่อกิโลกรัม
ค่ะ
ในการฉีดฮอร์โมนนะคะเราก็ต้องระวังเนื่องจากว่าปลาหลดเป็นปลาขนาดเล็กนะคะ
ค่ะ
เราจะต้องใช้เข็มอันเล็กๆแล้วก็ อย่าระวังอย่าให้โดนเกล็ดขณะที่ปลาดิ้นเราอย่าฉีดนะคะเพราะว่าปลาที่ดิ้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราไปบีบจับมันแน่นๆมันอาจจะตายได้
แล้วต้องมีข้อควรระวังอะไรไหมคะในการ ก่อนฉีดฮอร์โมนหรือว่าหลังฉีดฮอร์โมนแล้วค่ะ
ปลาหลดเป็นปลาที่ตื่นตกใจง่ายเพราะฉะนั้นการระมัดระวังก็คืออย่าให้มันตกใจ
ค่ะ
ที่ผ่านมานะคะเคยเจอว่าปลาหลดเนี่ยเวลาที่เราจับเพื่อที่จะมาฉีดฮอร์โมนแล้วมันตกลงพื้นแล้วมันก็ช็อกตายนะคะ
ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ที่ฉีดฮอร์โมนเรียบร้อยแล้วลงในถังเดียวกันเพื่อให้ผสมพันธุ์ตามธรรมชาติโดยเตรียมผู้ฟางไว้สำหรับวางไข่ปลาหลดจะให้ไข่ 3,000 ถึง 5,000 ฟองในช่วงฤดูวางไข่พฤษภาคมถึงกรกฎาคมจากนั้นแยกพ่อแม่พันธุ์ออกจากบ่อในตอนเช้านำไปฟักในบ่อฟักไข่
ลักษณะของไข่ที่ติดผู้ฟางนะคะมันไข่ที่ดีเนี่ยมันจะใสๆเพราะฉะนั้นการสังเกตไข่เนี่ยจะดูยากมากเพราะว่า ไข่ก็จะมีขนาดค่อนข้างเล็กมากเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะคะมันจะเกาะอยู่ตามเส้นเชือกฟางเนี่ยค่ะที่เราเรียกว่าผู้ฟาง
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะใช้เวลาในการฟักเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่าประมาณ 30-40 ชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นมันพอมันเป็นตัวปุ๊บมันก็จะ ขั้นแรกมันก็จะอยู่นิ่งๆก่อนนะคะพอได้ผ่านไปสัก 1-2 วันมันก็จะออกมาตามขอบบ่อ
ค่ะ
เมื่อมันหิวอาหารมันก็จะเริ่มว่ายน้ำ
อืม
เราก็จะรู้แล้วว่าถึงเวลาที่เราจะต้องเอาอาหารมาให้ อันนี้ก็จะเป็นลูกปลาแต่อันนี้อายุประมาณ สัปดาห์กว่าๆแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีความแข็งแรงโตแล้วแต่เรายังไม่สามารถถ้าคนที่ไม่รู้จักก็จะยังดูไม่รู้ว่าเป็นลูกปลาหลดหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะเพราะหน้าตามันยังไม่เหมือนพ่อแม่ หน้าตาปลาหลดจะเหมือนพ่อแม่ตอนอายุประมาณได้เกือบ3 สัปดาห์
ค่ะ
ประมาณ20 วันจะเริ่มมีจุดมีลาย หน้าตาจะเห็นชัดเลยว่านี่คือปลาหลด
เมื่อถึงตอนนั้นตัวเขาจะประมาณ
ประมาณนิ้วครึ่ง
1 นิ้วครึ่ง
ค่ะประมาณนิ้วครึ่งเกือบ2
ค่ะ
นิ้วอะค่ะ
ค่ะ
การอนุบาลลูกปลาเมื่ออายุได้ 1-14 วันควรให้อาหารเป็นไรแดงจะทำให้เติบโตและมีอัตราการรอดสูงจากนั้นจะให้ไรแดงหนอนแดงหรือไส้เดือน
ในการเลือกอาหารค่ะให้ปลาหลดแต่ละช่วงวัยนี่คือเราต้องมีวิธีการเลือกอาหารยังไงคะอาจารย์
โดยหลักแล้วก็คือว่าเราต้องเลือกตามขนาดปากของลูกปลานะคะ
ค่ะ
ช่วงแรกเนี่ยปลาหลดพอฟักจากไข่ตัวจะเล็กมาก
ค่ะ
อาหารอย่างแรกก็คือไรแดงนะคะ
ค่ะ
ไรแดงตัวเต็มวัยในช่วงแรกๆก็ยังทานไม่ได้ ก็ยังกินไม่ได้ก็ต้องเอากระชอนร่อนเฉพาะลูกไรแดงที่มีขนาดเล็กๆนะคะ
ค่ะ
หลังจากอายุประมาณสัก1สัปดาห์ไปเนี่ยเราก็สามารถให้ไรแดงได้ทุกขนาด
ค่ะ
นะแต่ว่าเราจะต้องให้ไรแดงไปอย่างเงี้ยประมาณเดือนถึงเดือนครึ่ง
ค่ะ
นะหลังจากนั้นเราก็เริ่มปรับขนาดอาหารให้มันใหญ่ขึ้นนะคะก็คือจะเปลี่ยนเป็นอาหารอย่างที่2นะคะซึ่งก็คือหนอนแดงนะคะอันนี้ก็คือหนอนแดง
ค่ะ
มันก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นปลาหลดก็จะกินแค่ไม่กี่ตัวก็จะอิ่มแต่มันจะมีอาหารอีกอย่างหนึ่งที่ปลาหลดชอบมากก็คือไส้เดือนค่ะแต่ว่า
คือ ทำไมเขาถึงชอบกินไส้เดือนคะ
ไส้เดือนเนี่ยเป็นอาหารสุดโปรดของปลาหลดแต่ต้องรอให้ปลาหลดโตซะก่อน
ค่ะแล้วเวลาการให้อาหารวันหนึ่งกี่ครั้งหรือว่าและช่วงเวลาไหนคะ
วันละประมาณไม่เกิน2ครั้งค่ะเพราะว่าอาหารเนี่ยมันอยู่ได้ทั้งวัน
ค่ะ
บ่ออนุบาลจะเป็นบ่อดินหรือบ่อซีเมนต์ก็ได้ แต่ควรมีขนาด 4x4 เมตร สูงประมาณ 70 เซนติเมตร ซึ่งควรจะทำให้สูงเพื่อป้องกันสัตว์มีพิษ ผิวบ่อฉาบให้เรียบ ควรให้ลาดเอียง ใส่ทรายปนดินเหนียวไว้ก้นบ่อ จัดธรรมชาติให้เหมาะสมที่สุด เช่นเดียวกับการเลี้ยงปลาไหล ปล่อยปลาหลดขนาดลำตัวเท่าดินสอดำลงบ่อ การเลี้ยงในระบบบ่อจะใช้เวลา 6-8 เดือน จะได้ขนาดพอจำหน่ายประมาณ 30-50 ตัวต่อกิโลกรัม และปลาอายุ 1 ปีใช้เก็บไว้เพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไป
อาจารย์คะในบ่อซีเมนต์ที่เราเห็นตรงนี้เราสามารถเลี้ยงปลาหลดได้ประมาณกี่ตัวคะ
ถ้าเป็นช่วงอนุบาลช่วงเล็กนะคะเราสามารถปล่อยได้ประมาณ 5,000 ตัวถ้าช่วงเล็กๆนะคะแต่ถ้าเราเลี้ยงจนใหญ่แล้วเนี่ยในบ่อขนาดนี้เราไม่ควรเลี้ยงเกิน500ตัว
ค่ะ อย่างตรงนี้อาจารย์ได้ใส่ท่อ PVC ลงไปเพื่อให้เขาหลบภัยด้วยไหมคะหรือไม่
ในนี้ไม่ได้ใส่ค่ะเพราะว่าในนี้ใส่เป็นดินค่ะใส่โคลนลงไปให้มันหลบซ่อน
ค่ะ ถ้าเป็นบ่อพลาสติกนี้เราจำเป็นต้องใส่ดินลงไปด้วยไหมคะ
ในบ่อพลาสติกควรใส่แล้วก็ควรปลูกพันธุ์ไม้น้ำด้วยเพราะบ่อพลาสติกจะอยู่กลางแจ้ง
ค่ะ
แล้วน้ำในบ่อพลาสติกเนี่ยมันจะตื้นช่วงกลางวันมันจะร้อนเพราะฉะนั้นการใส่ดินลงไปเนี่ยมันช่วยได้หลายอย่างก็คือ1เวลาที่เกิดพลาสติกรั่วปลาก็จะไม่ตายเพราะว่ามันยังมีโคลนที่ชื้นๆอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปลูกพันธุ์ไม้น้ำเอาไว้เป็นที่หลบซ่อนให้ร่มเงา แล้วก็สามารถที่จะใส่ปุ๋ยคอกลงไปให้เกิดอาหารธรรมชาติได้เอง
พูดถึงเทคโนโลยีการเลี้ยงปลาหลดค่ะอาจารย์ได้ถ่ายทอดให้กับเกษตรกรไปและเกษตรกรที่เขาสนใจเข้ามารับความรู้ตรงนี้ค่ะและนำไปใช้จริงๆหรือว่าทำเป็นอาชีพจริงๆมีมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ส่วนมากที่เขาได้มา รับความรู้ตรงนี้ไปเนี่ยเขาก็จะรู้จักการที่จะรวบรวมปลาหลดจากธรรมชาติแล้วก็เอามาเลี้ยงเอาไว้
ค่ะ
บางรายก็พยายามที่จะเพาะนะแต่ว่าการเพาะพันธุ์เนี่ยมันต้องใช้ฮอร์โมนซึ่งมันจะมีความละเอียด
ค่ะ
ก็ยังทำได้ไม่มากนักแต่ว่าเรื่องการเลี้ยงเนี่ยเกษตรกรเขารู้ที่จะไปประยุกต์บางคนก็ไปเลี้ยงในนาข้าวบางคนก็ไปเลี้ยงในบ่อปล่อยรวมกับสัตว์น้ำอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่ได้รับการถ่ายทอดเทคนิคการเลี้ยงปลาหลดแล้วนะคะเกษตรกรหลายท่านก็ได้นำความรู้ที่ได้ค่ะไปปรับใช้กับสถานที่จริงที่มีอยู่เดี๋ยวเราไปติดตามความสำเร็จของการเลี้ยงปลาหลดของเกษตรกรกันค่ะ
คุณผู้ชมครับความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงปลาหลดในระบบบ่อนั้น นอกจากจะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนแล้วยังสร้างความเข้มแข็งให้กับอุตสาหกรรมนี้อีกด้วยนะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณผลงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะครับนอกจากทีมนักวิชาการจะมีองค์ความรู้ที่แท้จริงแล้วยังมีความพยายามและความอดทนซึ่งก็ทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จนั่นเองครับ
3 ทศวรรษแห่งการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคม เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย 30 ปีกระทรวงวิทย์ สร้างงาน สร้างเงิน สร้างคุณภาพชีวิต ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
หลังจากได้รับความรู้เกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงปลาหลดในระบบบ่อแล้วนะครับคุณโกศลซึ่งเป็นประธานของกลุ่มเกษตรผสมผสานก็เริ่มใช้ระบบบ่อธรรมชาติในการเลี้ยงปลาหลดในกระชังร่วมกับปลาชนิดอื่นๆนอกจากนั้นแล้วยังเลี้ยงในแปลงข้าวอีกด้วยนะครับที่สำคัญนะครับกลุ่มเกษตรที่ว่านี้นั้นกลายเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่สำคัญของผู้ที่สนใจเทคนิคนี้ไปพร้อมๆกันอีกด้วยครับ
ช่วงสายฮิต ที่แปลงเกษตรผสมผสานของโกศลหมายทอง จะมีทั้งปลูกผัก ทำนา เลี้ยงปลา และเลี้ยงสัตว์ เป็นเกษตรอินทรีย์ที่เลี้ยงปลา โดยให้กินอาหารจากธรรมชาติ
นี่ก็เป็นเหมือนกับเป็นกระชังทดลอง
ครับกระชังทดลองครับ
นำปลาหลดที่เดิมเราได้รับความรู้จากอาจารย์มาที่เลี้ยงในนาข้าวมาอยู่ในกระชัง
ครับ ครับ ครับคือเราใช้หลักการแบบทฤษฎีกับปฏิบัติ
ค่ะ
ตัวนี้เรามาปฏิบัติดูว่าทดลองดูว่าแบบนี้มันจะดีไหมหรือแบบเราที่อาจารย์สอนแบบเพาะจะดีไหมตัวไหนมันจะแตกต่างกันไหมก็ลองมาทำดูอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวนี้ก็มีแม่พันธุ์พ่อพันธุ์อยู่ประมาณ30กว่าตัว
ค่ะ
ประมาณ 30-40 ตัว
แล้วผลตอนนี้ที่ได้เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าที่สังเกตดูทางนู้นมันจะได้อยู่ที่
ที่เราสังเกตดู
50% แต่ตรงนี้ก็ดูมันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
ครับถ้าตัวนี้มันออกมาได้80%หรือ 70% แสดงว่าเราทำงี้โอเคโดยไม่ต้องใช้ยามากระตุ้นเหมือนฮอร์โมนมาฉีดอีกก็เป็นระบบธรรมชาติตัวนี้เราสังเกตจากธรรมชาติแล้วก็ใช้ธรรมชาติมาแก้ธรรมชาติถ้าตัวนี้ประสบความสำเร็จเราก็ขยายกระชังออกไปอีกเพราะว่าเราเตรียมขยายไปแล้วคือในบ่อเราก็เตรียมขยายทั้งหมดเลยเพราะแต่ละบ่อนี้เราจะมีปลาหลดทั้งครบทุกบ่อเลยอย่างปลาหลดนี้เป็นปลาที่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ขายง่ายและตั้งราคาเอง คือไม่ต้องมีใครกดราคาเรา
ค่ะ
และเป็นปลาที่ ไม่มีเคมีเจือปนเป็นปลาอินทรีย์ล้วนๆ
ตอนนี้พี่โกศลลงมากี่เดือนแล้วนะคะ
ตัวนี้ลงได้10กว่าวันเอง 10 กว่าวันครับ
10 กว่าวัน ค่ะก็ต้องอีกสักประมาณ1 เดือนสังเกตเรื่องของการวางไข่แล้วก็
วางมีลูกอีกครับถ้าเขามีลูกแล้วเขาวางไข่เราก็จะพยายามที่จะหาพวกอาหารธรรมชาติมาปล่อยด้วยคือให้พวกกินแบบธรรมชาติแล้วก็จะเอาตัวแม่ออกมา
ลูก ค่ะ
แล้วก็ไปวางที่อื่นอีก
แบบนี้สมาชิกในเครือข่ายก็คือใช้หลักการนี้ด้วยไหมคะ
สมาชิกในเครือข่ายก็ใช้หลักการนี้คือเราลองผิดลองถูก
ค่ะ
พอเราลองผิดลองถูกแล้วเราเอาตัวที่มันเราลองถูกแล้วไปใช้กับสมาชิก
ค่ะ
นี่เราก็พยายามที่จะสร้างเครือข่าย พอสร้างเครือข่ายนี้เรื่องตลาดนี้เราไม่มีปัญหา
ค่ะ
ตอนนี้เรามีปัญหาที่ว่าเรายังไม่เป็น พอเราเป็นแล้วเราถนัดแล้วเรื่องว่าปลาหลดเป็นอย่างนี้นะใช้ทำหลักการธรรมชาติเพาะอย่างนี้นะใช้อย่างนี้นะอาหารเป็นอย่างนี้นะคุณต้องเลี้ยงไส้เดือนคุณต้องเลี้ยงไรแดงคือเราก็ศึกษาเพราะว่าปลาหลดนี่เป็นปลาที่มีกำไรเยอะมากถามว่าปลาหลดนี่เป็นปลาที่ ยังเป็นปลาเศรษฐกิจไหมยังเลยว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเลี้ยงเลยยังเป็นปลาที่ยังเหมือน อยู่ในตมน่ะ เหมือนยังไม่ได้ ฉุดขึ้นมาตอนนี้ทางมหาลัยเขาก็ฉุดขึ้นมาดึงมาปลานี้เป็นปลาเศรษฐกิจนะเป็นปลาที่สำคัญและอนาคตปลาตัวนี้สามารถที่จะ
ค่ะ
ขยายและสร้างตลาดในต่างประเทศได้
แล้วพูดถึงอาจารย์ค่ะอาจารย์จากทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ยังได้ลงมาพื้นที่ตรงนี้ติดตามผลหรือว่าให้ความช่วยเหลือยังไงคะ
อาจารย์ก็จะมาลงพื้นที่แล้วก็เอางบประมาณมาลงให้ด้วย
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งงบประมาณของอาจารย์ก็เอามาลงทำวิจัยร่วมกับเกษตรกร
ค่ะ
คือจุดนี้เองที่ทำให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ถ้าถามว่าอาจารย์จะวิจัยที่มหาลัยนี้เลยได้ไหมได้ แต่ตรงนั้นก็จบอยู่ที่มหาลัยใช่ไหม
ค่ะ
ก็ได้แค่จุดตรงนั้นแต่พออาจารย์มาวิจัยที่ตัวเกษตรกรและในกลุ่มของชุมชนบ้านมะเมียงหรือชุมชนตำบลใกล้เคียงหรือหมู่บ้านใกล้เคียงก็ได้มาเรียนรู้ตรงนี้อีก
ค่ะ
อาจารย์ก็ได้สอนไปแล้วประมาณ 4-5 พันรายคือตอนนี้ผมกำลังศึกษาว่าธรรมชาติกับ ที่อาจารย์สอนปฏิบัติเรื่องเคมี
ก็คือเอาเรื่องของเทคโนโลยีกับธรรมชาติที่เราสังเกตมาผนวกเข้าด้วยกันแบบนี้
ครับ ครับ ใช่มาผนวกเข้าด้วยกันตรงนี้แหละกำลังศึกษาเพราะว่าผมเอาเทคโนโลยีของอาจารย์แล้วก็เอามา ที่เราศึกษาในธรรมชาติผนวกเข้าด้วยกัน
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเรื่องเล่าความสำเร็จค่ะของเกษตรกรหัวคิดก้าวหน้านะคะกับเทคโนโลยีการเลี้ยงปลาหลดค่ะและถ้าเกิดว่าฟาร์มแห่งนี้นะคะประสบความสำเร็จชาวบ้านค่ะหรือว่าเกษตรกรผู้สนใจก็จะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับปราชญ์ชาวบ้านอย่างคุณโกศลได้แสดงให้เห็นถึงเทคนิคการทำเกษตรแบบผสมผสานที่น่าสนใจและก็ได้ประสิทธิภาพนะครับการปล่อยให้ปลาหากินทางธรรมชาติในแปลงข้าวนั้นนอกจากจะทำให้โตเร็วแล้วยังมีเนื้อที่อร่อยกว่าและที่สำคัญนะครับช่วยลดต้นทุนไปได้มากเลยทีเดียว
เรียนรู้ สังเกต ค้นคว้า ทดลอง โลกของเรา มีสิ่งต่างๆมากมายให้ค้นหาคำตอบ 18 สิงหาคม วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ
คลินิกเทคโนโลยี สร้างคุณภาพชีวิต กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากคลินิกเครือข่าย ที่กระจายอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศ คลินิกเทคโนโลยีที่พึ่งของชุมชน
หลังจากที่เล็งเห็นถึงศักยภาพตลาดของปลาหลดแล้วนะครับทำให้รองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นั้นได้มีการสนับสนุนให้มีการวิจัยการเพาะเลี้ยงปลาหลดกันอย่างจริงจังแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นแห่งแรกอีกด้วยนะครับติดตามเรื่องราวที่วันนี้กันได้ในช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิดครับ
ช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิด สาขาวิชาประมง คณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นผู้รับผิดชอบในการศึกษา และวิจัยความเป็นไปได้ในการเพาะเลี้ยงปลาหลด หลังจากประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ลูกปลา
ของเราก็เริ่มจากการทำวิจัยเพาะเลี้ยงแล้วก็อนุบาล และมีลูกปลาที่ แข็งแรง และก็มีปริมาณมากพอที่จะส่งเสริมและถ่ายทอดไปสู่ชาวบ้าน เราถ่ายทอดให้เกษตรกรไป ประมาณสัก 3 ปีแล้วฮะ
ค่ะ
3 ปีประมาณปี 51 นะฮะก็ มีเกษตรกรที่เราไปถ่ายทอดในโครงการของกระทรวงวิทยาศาสตร์ที่เรารับโครงการนี้มาและงบประมาณมาเพื่อการวิจัยเพื่อถ่ายทอดเนี่ย ลงไปที่ 4 หมู่บ้าน
ค่ะ
ก็ประสบความสำเร็จนะครับ เกษตรกรเองเลี้ยงแล้วก็เติบโต แล้วก็สามารถที่จับ อันดับแรกสุดเรามองว่า 1 ก็มีอาหารโปรตีนรับประทานในครอบครัวนะครับเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคก่อนแล้วก็เหลือครับไปขายณวันนี้เนี่ยเกษตรกร
ค่ะ
ลำพังแค่มีพ่อแม่พันธุ์แล้วก็มาเพาะลูกปลาหลดขายก็ถือว่าก็มีรายได้ละตอนนี้อยู่ใน 4 หมู่บ้านมีที่อำเภอปราสาทอำเภอเมือง
ค่ะ
นะครับ น่าจะประมาณ 10 กว่ารายได้ฮะที่ทำอยู่ถามว่าทำไมไม่ขยายตัวเพราะว่าปัญหาคือเรา
ค่ะ
ไม่มีลูกปลา ลูกปลาเราก็ถ่ายทอดให้เขาไปแต่ว่า ฤดูกาลในการที่จะเพาะเลี้ยงปลาเนี่ยอย่างปลาพวกนี้เนี่ย มันเป็นปลาที่กินเนื้อแล้วก็ฤดูกาลที่จะเพาะ ก็อยู่ที่ประมาณต้นฝน
ค่ะ
มันก็จะเพาะได้ตอนช่วงต้นฝน พอไปปลายปีไปตุลาพฤศจิกาพ่อแม่พันธุ์โตแต่ก็ยังเพาะไม่ได้เพราะว่ามันเริ่มสะสมไขมันแล้วก็มันก็ ไม่มีไข่ นะครับอันนี้คือเป็นปัญหาหนึ่งที่ต้องหาวิธีการที่วิจัยแก้ไขต่อไปในการที่จะเพิ่มปริมาณลูกปลาให้ได้มากขึ้นตอนนี้มีอยู่4กลุ่ม ที่เราไปแนะนำคือ เราจะใช้ฐานจาก4กลุ่มนี้4 หมู่บ้านเนี่ยฮะจาก4หมู่บ้านจาก2อำเภออำเภอเมืองกับอำเภอ
ค่ะ
ปราสาท
ค่ะ
คือมันอยู่ในเขตหนึ่งเราต้องหาคนที่สนใจก่อน